สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาหาคนดังนี่จำลุง พันธุ์ได้ไหมครับที่ไป แต่งเพลงเอาไว้แต่หานักร้องถูกใจร้องไม่ได้ก็ไปรายการไมค์ทองคำ นี่ วันนี้แต่ว่า เขาเป็นรุ่นปู่รุ่นพ่อนะผมเผือกแล้วก็สายชนก็มาวันนี้ มาหาประวัติของหลวงพ่อเริ่ม เรื่องรูปรุ่นแรก นี่ ครับหลังจาก
เนี่ย
ไป
นี่
ไมค์ทองคำมาแล้ว
เคยเจอไหม
เป็นไงบ้างครับลุงพันธุ์
เริ่ม ทำตั้ง
เออ
ก่อนนานก่อนที่พ่อจะเสียนาน
เห็นนะ
ตอนนี้
รุ่นนี้ก็มี
มีได้ข่าวว่า
คนชื่อหม่องเป็นคนทำ
คุณจอยก็มาขอเพลงไปเพิ่มอีกไม่ใช่
ไม่ยังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่มาใช่ไหม
มีไอ้เตยเอาไปเพลง
นะ เนี่ย อันนี้ก็พี่เปียกนะครับเป็นลูก คนโต
นี่มีเผือกแขวนอยู่
มาจากไอเอกไง
ก็จะมาถามเรื่องเกี่ยวกับประวัติ
คนทำ
รูปรุ่นแรกของหลวงพ่อเริ่ม
เนี่ยไอ้หม่องเนี่ยคนเอาไปทำคนทางค้ามันไปทำแต่มันก็เริ่มมันมีไม่กี่องค์หรอกเนี่ย ไม่เยอะ
ลุงพันธุ์ ผมถามหน่อยว่ารูปกระดาษรุ่นแรกเนี่ยที่ในวงการพระครับอุ้ย ในวงการพระเขาบอกว่า ถ้าปั๊มยัน เขียวยันแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นแรก
เขียนว่าพ่อเริ่มเนาะ
จริงๆแล้วเป็นรุ่นแรกไหมครับลุงพันธุ์
ไม่รู้ผมไม่รู้หรือผม
ไม่ได้ใช่หรอก
เนี่ยเขาเขียนไว้ไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาพูดกันแล้วรุ่นแรกนะไม่มียันเลยนะ
เลย มีหนังสือเนี่ยนะ
รุ่นแรกอะ
เนี่ยผมไม่มีอะไรเหลืออันนี้อันเดียว
อ๋อวันนั้น
ไอเอกเนี่ยมาให้
ที่ ลุงพันธุ์ยืนยันว่าเป็น รุ่นแรกไม่มีปั๊มยันเนี่ย
ขายได้แหละมี
ลุงพันธุ์ไปทำอะไรกับที่วัดครับไปช่วยอะไรที่วัด
แต่มันจะได้
ก่อนนี้ก็อยู่ที่วัดมันก็เป็น
กำไรน้อย
กรรมการอะไรอยู่นะ
อ๋อไปช่วยทางวัดทำ
ไป ทางวัดไปซื้อผ้าม่านซื้ออะไรก็ไปบางทีก็ไปกับท่าน
อ๋อ
ก็
แล้วหลวงพ่อนี่ท่านมีสมัยนั้นนี่
ไม่สวยมาก
ท่านทำพระไว้แจกหรือว่า ให้ญาติโยมใช่ไหมครับ
ท่านให้มา
ไม่เคยทำไว้บอกคนมาช่วยงานคน
พอไป
ทำท่านไม่เคยคิดเป็นทำเป็นพาณิชย์เลย
แล้วที่เขาแจกให้ลุงพันธุ์ว่าเขาทำมาครั้งแรกเลยเนี่ย มียันไหม
อะไรรูปไปเลย
ใช่ครับรูปรุ่นแรกอ่ะ
รูปภาพรุ่นแรกขาวดำนั้นไม่มีหรอก
อ๋อไม่มี ลุงพันธุ์ยืนยันให้กับ นักสะสมพระแฟนพันธุ์แท้หลวงพ่อเริ่มที่ว่าไม่มีรุ่นแรกนั้นไม่มียัน
ไม่มียัน
อ๋อไม่มียันเนาะ แสดงว่าเขาทำมาใหม่ๆเขาก็เลยอยากแจกคนที่ไปช่วย
ที่ท่านปลุกเสกเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้มาปั๊มยันทีหลัง
ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้นะเนี่ยจะมารู้เรื่อง
นะลุงพันธุ์
นะ
ที่เขาแจกให้ลุงพันธุ์มาเนี่ยเขาทำมา เพื่อจะ เอาไว้ ให้กับญาติโยมใช่ไหมลุงพันธุ์
ท่านก็ให้มาแล้วเราท่านให้ก็ต้องเอาแหล้ว
อ๋อ หลวงพ่อเขาก็
เออ
ผมก็คิดว่าท่านเก่งนะเรื่องกสิณเรื่องอะไรพวกนี้
เออคือ
เขาก็ไม่ต้องมียันมีอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วว่างั้นเถอะเนาะ สายชนมีอะไรถามลุงพันธุ์มา
เอาเลยเผือกถามเลย
มา ที่ เร็ว
ไอ้เผือกถามไปเลย
ก็วันนี้ผมมากับเซียนพระดังด้วย
หลวงพ่อน่ะ ท่านพูดอะไรนะท่านพระอรหันต์นะท่านเป็นพระรู้ล่วงหน้านะ
แล้วที่ตอนที่เขาแจก
ท่านเคยบอกว่าหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าถนนต่อไปมันจะมี 4-5 ชั้นนะ
รูปที่มียันเนี่ย ลุงพันธุ์ได้มาไหมครับ
เมื่อ 40-50 ปีก่อนนะยังไม่มีเลยแล้วถนนก็มีหลายๆชั้นจริงๆด้วยบอกถนนต่อไปจะมี2-3 ชั้นแกว่า
เอ๊ะรุ่น ลูกหนึ่งเนาะมันยันแดงไม่รู้
เราอย่างเงี้ยท่านพูดอะไรของท่านท่านคิดยังไงของท่าน
ตอนไหนก็ไม่รู้นะ
นะ
เออ
แล้วท่านน่ะ
จำปีได้ไหมว่าที่
ทำ อะไรก็แล้วแต่ผมได้อยู่แกตั้งแต่เด็กจน
เขาปั๊มยันมาแจกเนี่ย
จำไม่
บวชจะอยู่แก
จำไม่ได้แต่รู้แน่ๆ
ก็จะบอกว่า
แต่
ก็คือ
แกก็จะเล่าให้ฟังถึงหลวง
ก็ได้มาก็จำไม่ได้
ยังไม่มียัน
บารมีของหลวงพ่อวัดวังสำรสอะใครอะ
นะ อ๋อ
ท่านบอกว่า
อันนี้ครับผมก็
สามารถเสก ปลาให้เป็นเต่าเต่าเป็นปูเป็นปลาพูดอย่างนี้เลยนะ
พามาพวก
ยาน
แฟนพันธุ์แท้หลวงพ่อเริ่มนะได้รู้ประวัติ
ท่านรู้นะ คนเรา แล้วท่านบอกว่า
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะสืบทอด
ท่านมองไปข้างหน้าท่านบอกว่า
ไปถึงลูกหลานของเราเพื่อนๆที่ยังไม่รู้
วัดเนี่ย ต่อไปจะต้องสร้างศาลาบานท่านว่าศาลาเยอะคนเริ่มมาอยู่เยอะแล้วก็จริงแต่แกว่า
ว่ารูปกระดาษนั้น รุ่นแรกแจกจริงๆนั้นลุงพันธ์บอกว่า ไม่ได้ปั๊มยัน
เขาบอกว่า
คือทำมาไว้
แถวท่าเรือ
แล้วพอดีว่า
เมื่อก่อน
ในวัดนะมีกิจกรรม
บอกว่าเนี่ย
ช่วยงานกัน
แกบอกวันนี้แกบอกวัดเนี่ยเดี๋ยวดูคนเต็มแกว่า
เขาก็เลยเอามาแจกให้คนรุ่นพ่อพวกเรานี่แหละได้เห็นกัน
แกพูดอะไรเรามานึกถึงคำท่านแล้วท่านพูดคำนะจำไม่ได้นะท่านบอกผมนะ
ตอนนี้ลุงพันธ์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
87
อ๋อตอนนี้ลุงพันธ์87แล้วนะครับ
ท่านบอกว่า คนเราทุกคนเนี่ย
นี่แหละ
เขาขีดไว้ให้หมดแล้ว
ประวัติอย่างเนี้ยถ้าใครมี
ถึงสัญญาเมื่อไหร่
นอกจากผมแล้วที่ใครรู้เรื่องของหลวงพ่อเริ่มอ่ะควร
ไม่มีชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าอะไรก็เอาอยู่เขาขีดไว้ให้หมดแล้วท่านบอกอย่างเนี้ยท่านบอกผม
น่าจะไปทำคลิปทำอะไรบอกให้คนรุ่นหลังได้รู้นะ
เขาขีดไว้ให้แล้วแล้วว่าเราจะอยู่จะตายเมื่อไหร่อะไรอย่างนั้นน่ะ
ว่า พระองค์นี้สมเด็จรุ่นนี้
ถ้าถึงสัญญาเมื่อไหร่ ก็ไปเรามานึกถึงคำพูดของท่านคนหนึ่งมันตรงจริงๆนะ
ใครสร้างใครทำปีไหน แล้วมันก็จะไม่ตก
แล้ว
หล่นสูญหาย
น้องชายอ่ะตายน้องชายน่ะตาย
ไปกับกาลเวลา
น้องชายตายแล้ว
นี่นะครับ
น้องสาวหลวงพ่อก็ตายป้าอบอ่ะแม่พี่เห็นอ่ะ
ผมก็ มาสัมภาษณ์ลุงพันธุ์
พ่อเขาก็ตาย หลวงพ่อแม่เขาก็ว่า
เพื่อเก็บประวัติ รูปรุ่นแรก
พ่อ น้องสาวตายไม่เห็นหลวงพ่อต้อง
ไม่มียันไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้
ร้องไห้ต้องเสียดายต้องร้องไห้ต้องเศร้าโศกเสียใจเลย
เผื่อวันหน้าใครไปเจอกระดาษที่ไม่มียันนั้น
หลวงพ่อว่ามึงจะบ้าไง แม่ผมบอกแม่ผมมึงจะบ้าหรือไง
จะได้รู้ว่าอ๋อนี่เป็นการแจกครั้งแรกของหลวงพ่อ
เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เขายังตายเลย
ให้กับคนรุ่นปู่รุ่นย่าของพวกเรา
คนธรรมดาตายมึงจะไปคิดอะไรล่ะเกิดมาก็ตายทั้งนั้นว่าอย่างเงี้ย
โอเค
คือ
ลุงพันธุ์อยากเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเริ่มประสบการณ์หรือว่าอะไร
ท่าน
ที่ท่าน แบบน่าสนใจบ้างไหมครับประวัติของหลวงพ่อ
ก็ตอนที่เจิมรถให้พ่อ
เขาเจิมรถ
เอาตอนเจิมรถนะลุงพันธุ์บอกว่ามีเจิมรถ
พ่อโดนรถชนบ่อย
ก่อนนี่ไปซื้อไอ้นั่นนะไปซื้อไอ้
รถพ่อเนี่ยชนบ่อย
ผ้าปิด ผ้าม่านปิดไอ้เนี่ย ไปก็ไปจอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกอำเภอบึงอ่ะที่เมืองชนอ่ะ ติดอยู่โน่นแล้วเอ๊ะรถติดไฟแดงใครมันจะชนวะ ก็หยิบบุหรี่ตอนนั้นดูดยาหยิบบุหรี่มา ดูด แล้วพอดีรถทัวร์มาเต็มที่ชนตังเข้าไปเลย
รถชนเลยเหรอ
ชนแล้วเราก็ไม่ได้ถือจับพวงมาลัย หมุนเข้าไป เสาไฟฟ้า แหมนึกว่าตายแล้วกูเนี่ย
อ๋อ
แต่ไปเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเนาะ
เออ
แคล้วคลาดไป
เออ
อันนี้ก็ประสบการณ์จากของลุงพันธุ์นะ
ท่านมันเจิมไงมันชนบ่อยแล้วเจิมท่านเราให้พ่อก็เล่าสิท่านว่าท่านท่องคาถาให้พ่อ ว่าฝากอะไรพระมโหสถอะไรแม่อะไรนางอมรอะไรนะท่านเจิมรถให้พ่อ
ยันให้มาง่ายแม่สัญจาสัพโลกสมิงมานาสัมภาวเยอภินางตอนออกรถอ่ะ
อ๋อ
แม่สัญจาสัพโลกสมิงมานาสัมภาวเยอภินาง แม่สัญจาสัพโลกสมิงมานาสัมภาวเยอภินาง
ท่องเมตตาน่ะ
แม่นางอมรอยู่หน้า พอมโหสถอยู่หลังคอยระวังระวัยใครบนท้องถนนใครอย่ามาชนเราเราอย่าไปชนใครนะท่านนายตอนรถชนเลยท่านบอกท่านให้มา
มีคาถาของหลวงพ่อเริ่มด้วยนะครับ
ให้ท่อง
เออ
อันนี้เดี๋ยวผมจะอาจจะหลังไมค์นะครับขอให้ลุงพันธุ์จดแล้วผมก็จะถ่ายรูป เมื่อไรที่คลิปนี้ก็จะเห็นคาถา การ
เดินทางก่อนเดินทางออกรถ
นั่งเดินทางนะ เดินทางเกี่ยวกับรถไปไหน
ฟังมือ
ก่อนเดินทางตอนจะออกรถอ่ะ
มาไหน
พ่อท่านให้ไว้ให้
จะออก
โอเค
พ่อไว้ ก็พ่อรถชนบ่อยท่านว่าท่าน ฝากเลยเจิมแล้วก็ฝาก กดไปแล้วอ่ะ
นี่ ก็จบ
เดี๋ยวไม่เห็นพ่อบังพ่อบังหน้าพ่อ ไปทางนี้ไปกลางๆเนี่ย
แล้ววันนี้
กลางๆอันนั้นกลางไปนี่ตรงนี้ฟองไปนี่ อ่ะ
นี่ก็จบคลิปก็เลยมาถ่ายรูปคู่วิดีโอไว้กับลุงพันธุ์ ที่ให้ประวัติหลวงพ่อเริ่มในเรื่องของ รูปรุ่นแรกไม่ได้ปั๊มยัน แล้วถัดมาอีกเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงทำยันมาปั๊ม โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC หลวงพ่อเริ่มปรโม
ไม่ต้องกดใช่ไหมถือเฉยๆใช่ไหม โอเค
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลดีๆครับ
ดีนะ
เก็บไว้ของพ่อเริ่มมาของดีแท้แน่นอนเพราะเราอยู่กับท่านเรารู้ เรารู้ลักษณะ
นี่ลูกชายคนโตของลุงพันธ์ครับ
วัดของท่าน ท่านเป็นยังไงยังไงเรารู้เราอยู่กับท่านมาตั้งแต่เด็กท่านเล่าอะไรเราฟังเยอะแยะทั้งเรื่องหลวงพ่อคงเรื่องใครที่บารมีนั่นก็ท่านเคยพูดว่าโอ้ยเมื่อเกือบ50 ปีก่อนท่านบอกว่าต่อไปถนนมันจะมี2 ชั้น3 ชั้นอะไรก็ไม่รู้เรายังนึกเอ๊ะหลวงพ่อจะคิดไงมันจะพูดอย่างนี้แล้วอยู่ๆมันก็มีจริงๆด้วย ท่านพูดอะไรนี่มันจะมาเหมือนกับที่ท่านพูดหมดไม่ว่าท่านพูดอะไรนั่นเราคิดว่าญาณท่านคงสูงมากนะดูแล้วท่านเป็นคนเวลาไปสวดมนต์นะ ได้ตังมานะท่านไม่เคยดูเลยในซองว่าได้เท่าไหร่ท่านไม่เคยใส่ใจเลยถ้าเกิดโยนให้คนที่มีหน้าที่เลยท่านไม่ได้มาดูบางคนก็ให้เป็นหมื่นก็มีนะหลวงพ่อนะบางคนดีใจมากเลยไปทำบุญได้หลวงพ่อไปนะที่ทำบุญบ้านอ่ะพอได้หลวงพ่อไปจะดีใจมากว่าเห็นหลวงพ่อไปโอ้โหอยากจะมีอะไรก็อยากให้เพราะอยากได้หลวงพ่อ นั่นนะท่านเป็นคนอย่างนั้นแล้วเงินทองที่ได้มาท่านไม่เคยเก็บไว้ท่านสับสร้างหมดไอเนี่ยรู้ดีเลยไอ้เบิร์ดธงชัยเนี่ยเพราะไอ้เบิร์ดเนี่ยมาหาท่านประจำเลยสมัยที่เราบวชอยู่เนี่ยมาหาท่านประจำรู้เลยขนาดว่าออกเทปรุ่นแรกๆฮะเอามาให้หลวงพ่อลงเมตตาให้ช่วยเมตตาอะไรเงี้ยหลวงพ่อท่านทำให้ ตอนตายก็ยังมีของมีอะไรของนั่นอยู่นั่นเนี่ย
ครับ ทำไปทำมาได้ประวัติเทปของเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนักร้องระดับประเทศอีก
หลวงพ่อให้พ่อ หลวงพ่อลงให้นับถือหลวงพ่อมากในเบิร์นน่ะแต่ก่อนเนี่ย มา เป็นหลวงพ่อบอกนั่นเลยมาหาท่านเป็นคนท่านเป็นพระที่เก่งทั้งเมตตาแคล้วคลาดท่านเก่งมากตรงนี้แคล้วคลาดกับเมตตานี่
โอเค
ท่านเก่งเพราะว่าบวชนี่อยู่กับท่านมาตั้งแต่เป็นเด็กวัดอยู่มาจนบวชก็ท่านก็อยู่กับท่าน เลยนะท่านก็บอกว่าท่านสับสร้างอย่างเดียวเงินทองไม่ได้สนใจท่านเคยบอกว่า สมัยก่อนนะที่ไร่ไม่กี่บาทท่านเป็นพระนักเทศแถวศรีราชาไร่ไม่เท่าไหร่หรอก200 300แต่ท่านไม่เคยคิดจะสึกท่านก็เลยไม่ได้คิดจะซื้อไว้ ท่านว่าท่านไม่ได้คิดจะสึก
โอเค ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับลุงพันธ์